ผู้ชมคะเดี๋ยวไปที่เขตหลักสี่กรุงเทพมหานครป.ป.ส.นี่ก็คือเดินหน้าเอาผิดเจ้าหน้าที่รัฐที่ไปพัวพันกับยาเสพติดนะคะล่าสุดเนี่ยได้ของกลาง ยาบ้า 54 เม็ดนะคะคือตรงนี้เนี่ยก็เป็นการกวาดล้างผู้กระทำความผิดโดยไม่ละเว้นผู้ใดนะคะทางป.ป.ส.เขาก็บอกว่ามีการตรวจสอบเรื่องการร้องเรียนเจ้าหน้าที่รัฐในสังกัดกองทัพอากาศร่วมกับบุคคลภายนอกที่มีพฤติการเกี่ยวข้องกับยาเสพติดจับผู้ต้องหาได้2รายของกลางยาบ้า 54 เม็ดตรวจปัสสาวะก็พบสารเสพติดในร่างกายด้วยแล้วก็สืบสวนพบว่าเจ้าหน้าที่รัฐรายดังกล่าวมีพฤติการนำยาเสพติดมาจำหน่ายให้กับพลทหารในพื้นที่ต่อมาทางป.ป.ส.ก็ร่วมกับศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดกองทัพอากาศจับผู้ต้องหาชายได้อีก1รายซึ่งเป็นข้าราชการกองทัพอากาศพร้อมของกลางยาบ้า3เม็ดอยู่ในรถยนต์ส่วนตัวจากนั้นก็เชิญบุคคลภายนอกที่เกี่ยวข้องชื่อนางอมรรัตน์มาให้ปากคำผลตรวจปัสสาวะทั้ง2รายเป็นผลบวกก็แจ้งข้อกล่าวหาเสพยาเสพติดแก่ผู้ต้องหาทั้ง2รายเบื้องต้นเจ้าหน้าที่จะส่งผู้ต้องหาทั้ง2รายพร้อมของกลางให้พนักงานสอบสวนกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปซึ่งทางเลขาธิการป.ป.ส.พันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมลก็บอกว่าจะดำเนินการอย่างเด็ดขาดกับผู้ที่เกี่ยวข้องโดยไม่ละเว้นโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่รัฐที่ทำผิดถือเป็นความผิดร้ายแรงต้องถูกดำเนินคดีทั้งทางอาญาและทางวินัย แต่พี่แป๊ะพี่จงคุณผู้ชมคะ
ครับ
ข่าวนี้โยอ่านมาจนจบเนี่ยนะยังไม่มีชื่อผู้ต้องหาเลยนะพี่นะ
ครับ
ไม่มีชื่อไม่มีนามสกุลเลยนะ
ครับ
ผู้ต้องหา1รายผู้ต้องหาอีก1รายรวมเป็น2รายยาบ้า54เม็ดยาบ้า3เม็ดแต่เวลาเราอ่านผู้ต้องหาที่เป็นชาวบ้าน
ชาวบ้านชาวช่อง
ชื่อนามสกุลมาครบอะค่ะ
ครับ
อืม
ตั้งข้อสังเกตเฉยๆ
ก็ต้องบอกกับท่านเลขาธิการป.ป.ส.ครับ พันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมลครับช่วยเปิดชื่อให้ทราบหน่อยนะครับ
เพราะท่านบอกว่าท่านจะดำเนินคดีโดยไม่ละเว้นใครก็ตามค่ะ
ครับ ครับ